ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่ที่แท้แล้วทันเท่านั้นนะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับหลักการพิจารณามีดยุคต้นนะครับ ว่าต้องพิจารณาตรงไหนนะครับสำหรับมีดด้ามไม้ฝักไม้ในยุคต้นนะครับ สำหรับมีดยุคต้นนะครับ เป็นมีดที่มีประสบการณ์สูงนะครับ แล้วก็หายากนะครับที่สภาพสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าผ่านกาลเวลามานานนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ บางเล่มอายุเป็นร้อยปีนะครับ ผ่านกาลเวลามา เก้าสิบ ปีร้อยปีนะครับ สภาพที่จะเหลือหลงเหลือมาถึงปัจจุบันที่สมบูรณ์สมบูรณ์นี่มีน้อยมากนะครับ และเป็นมีดที่มีประสบการณ์สูงนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ ปัจจุบันเป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็เป็น มีดที่คนต้องการ เก็บไว้เก็บบูชานะครับ ของปัจจุบันนะครับสำหรับมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เพราะว่าราคายังไม่สูงมากนะครับ มันมีดด้ามงาฝักงานะครับ หรือด้ามงาฝักไม้นะครับ มีดพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มสะสมนะครับ ที่ อาจจะหามีดครูนะครับ ที่เอาไปไว้ศึกษานะครับ โลหะนะครับ เก่าแล้วก็ใบมีดเก่านะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำมีดนะครับของ หลวงพ่อเดิมนะครับ ในยุคต้นนะครับ ประมาณหกเล่มนะครับเอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แต่ว่าผมจะทำหนึ่งเล่มนะครับ ชี้แต่ละจุดให้ดูนะครับ ว่าหลักการพิจารณานะครับ ในมีดยุคต้นว่าโลหะมันต้องเป็นยังไงนะครับ เผื่อหลายคนนะครับกำลังสนใจนะครับ ที่อยากจะเช่าบูชานะครับ จะได้ตัดสินใจได้นะครับ ในการเก็บวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็ในการที่จะไปเช่านะครับ สำหรับหลักการพิจารณานะครับของมีดนะครับ ว่ามีจุดนะครับ ตรงไหนนะครับ เป็นจุดจ่ายตังค์นะครับ ว่าดูตรงนี้คือดูแล้วจบเลยนะครับ สำหรับมีดด้ามไม้นะครับ เป็นมีดที่ดูง่ายมากนะครับ ดูดูง่ายกับด้ามงานะครับสำหรับคนที่เพิ่ง <coughs> สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มสะสมนะครับก็จะดูง่ายนะครับ มีดอย่างนี้นะครับ สำหรับเป็นมีดยุคต้นนะครับ แต่ว่าที่จะหาสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ หายากนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ของที่แท้ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ จะหายากนะครับ เพราะว่า มีดแบบนี้ส่วนมากจะอยู่กับชาวบ้านนะครับ แล้วเขาก็จะใช้นะครับ ใช้จนสึกนะครับ หรือว่าบาง เล่มก็พังแล้วนะครับชำรุดเสียหายนะครับ จะหลงเหลือมาปัจจุบันก็น้อยนะครับ แบบนี้นะครับที่ สภาพสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับ อย่างอย่างในคลิปนะครับ <coughs> เป็นหกเล่มที่สมบูรณ์มากนะครับ เป็นน่องสิงนะครับ ของแต่ละยุคนะครับ และของแต่ละช่างนะครับ แต่เป็นมีดยุคต้นหมดนะครับ ก็หลายวิดีโอนะครับที่ผมทำด้ามงานะครับ อี พี นี้ผมก็จะมาทำด้ามไม้เยอะหน่อยนะครับ สำหรับหลักการพิจารณามีดยุคต้นนะครับลายน่องสิงนะครับ ว่าต้องดูยังไงนะครับอ่าแล้วผมจะมาเริ่มเล่มแรกเลยนะครับแล้วผมจะทำเล่มนี้นะครับ อี พี นี้ผมจะทำเล่มนี้นะครับ น้องน้องสิงห์นี้ถ้าใคร นึกถึงก็ นึกถึงช่างก็จะนึกนึกถึงช่างฉิมนะครับเพราะว่า ลวดลายนะครับก็จะมีรูปแบบการต่อที่เริ่มชัดเจนแล้วนะครับเป็นมีดยุคต้นตอนปลายนะครับหรือว่าเริ่มเข้ายุคกลางแล้วนะครับส่วนมากถ้าใครเห็นลายเสมาใบโพนะครับก็ จะเป็นช่างสอนนะครับเห็นลายน่องสิงห์ก็จะเป็นช่างฉิมนะครับคร่าวๆนะครับแต่ว่าต้องไปดูลวดลายการตอกอีกนะครับ สำหรับ การตอกลายนะครับลายน่องสิงห์นะครับเพราะว่ามีหลายช่างนะครับที่มาตอกนะครับจะไม่เหมือนแบบยุคกลาง ตอนยุคกลางตอนปลายนะครับ ที่จะเข้ายุคปลายนะครับในยุคสงครามโลกนะครับอันนั้นจะชัดเจนแล้วนะครับ ที่เห็นลายน่องสิงห์นี่ก็จะเป็นของช่างฉิมนะครับ หรือว่าเห็นลายเสมาใบโพก็จะเป็นของช่างสอนนะครับ นะผมก็มีมาให้ดูนะครับสำหรับมีดยุคปลายนะครับนี่ นี่เล่มด้ามงานี้เป็นมีดยุคปลายนะครับ นี่ เห็นไหมครับยุคยุคต้นนะครับแล้วนี้เป็นยุคปลายนะครับแล้วนี้เป็นยุคกลางนะครับ นี่ <coughs> เห็นไหมครับยุคยุคกลางนี่ก็จะเป็น วัสดุนี้ทำมาจากเงินหมดเลยนะครับ เงินแล้วก็งานะครับ ส่วนยุคกลางนะครับก็จะมีแปะตังนะครับเข้ามาผสมนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยสี เงินกับแปะตังนี่สีออกเลยนะครับแปะตังนี่จะออกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับอันนี้เป็นมีดยุคต้นนะครับ เนี่ยเป็นงานช่างฉิมนะครับ เนี่ยงานช่างฉิมหมดเลยนะครับเนี่ย เป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ นี่นะครับสมบูรณ์สมบูรณ์ทั้งสามเล่มเลยนะครับนี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับทุกยุคนี้ใช้หลักการพิจารณาเดียวกันเลยนะครับว่าดูความเก่านะครับและดูธรรมชาติของมีดนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะมีด ยุคไหนนะครับก็ต้องใช้หลักการพิจารณาเหมือนกันนะครับในการดูโลหะนะครับแล้วก็ ในการดูแม่นะครับถ้าเป็นยุคกลางกับยุคปลายนี่ก็ต้องดูแม่นะครับเพราะว่า มีการนำเงินเข้ามาทำในมีดนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับอันนี้ทำมาจากเงินนะครับเส้นแหมนี่ทำมาจากเงินนะครับอันนี้ก็ทำมาจากแปะตังนะครับ ส่วนตรงแหวนตรงโลหะตรงนี้นะครับ ทำมาจากนาคนะครับอันนี้ก็เป็นนาคเหมือนกันครับแต่เป็นนาคเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ คราบตะกันคราบ ไข่คราบอะไรก็ ดำเลยนะครับเพราะว่ามีดนี่ผ่านกาลเวลามานานนะครับ เป็นมีด งานช่างฉิมทั้งหมดเลยนะครับ ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับนี่อันนี้อันนี้เป็นยุคยุคปลายนะครับยุคปลายนี้จะมีแปะตั้งมาผสมนะครับ <coughs> วัสดุหรือเกรดโลหะก็จะลดลงจากมีดยุคกลางนะครับเพราะว่ามีดยุคกลางนี่เป็น มีดที่ใช้เงินทำนะครับเงินเปอร์เซ็นต์สูงหน้าเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เป็นมีดก่อนสงครามโลกนะครับ พอเข้ายุคนี้นะครับยุคปลายนะครับ ของมีดนะครับก็จะอยู่ในยุคสงครามโลกนะครับหรือว่า สงครามโลกเพิ่งจะจบนะครับก็จะเป็น เศรษฐกิจเพิ่งจะฟื้นตัวนะครับหรือว่ากำลังฟื้นตัวนะครับวัสดุในการทำมีดก็จะลดลงนะครับโลหะในการใช้นะครับเกรดนะครับเกรดโลหะก็จะลดลงนะครับไม่เหมือนมีดยุคกลางนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นมีดที่ดูง่ายทุกเล่มนะครับ วันนี้ผมก็เอามาทำนะครับ เก่าทุกเล่มเลยนะครับอย่างนี้ สวยนะครับมีดยุคต้นนี่เป็นมีดอะไรที่ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มสะสมนะครับผม แนะนำนะครับให้เก็บสะสมนะครับสำหรับมีดยุคต้นนะครับจะได้ จะได้เก็บถูกทางนะครับแล้วมีดในยุคยุคต่อต่อไปนะครับก็จะเก็บถูกนะครับเพราะว่า มีดเล่มแรกนะครับเราเก็บของแท้นะครับเล่มต่อไปก็พิจารณาไม่ยากนะครับสำหรับมีดนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ดูข้างนะครับ นี่ดูข้างดูโลหะนะครับดูสนิมที่กินนะครับแต่อันนี้ผมว่ากินน้อยมากนะครับสนิมเห็นไหมครับ นี่อันนี้กินน้อยนะครับ นี่ครับจุดสังเกตเลยนะครับว่าจุดจ่ายตังค์เลยนะครับนี่หนึ่งนี่นะครับจุดที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ข้างตรงนี้นะครับต้องมีความแห้งนะครับ ต้องมีความแห้งนะครับ ไม่ ไม่มีการไปทำมาใหม่นะครับ นี่ต้องแห้งอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะมีดยุคไหนนะครับที่ เขาไม่ได้ปิดตรงนี้ไว้นะครับคือข้างต้องแห้งนะครับ สองนะครับใบโลหะนะครับนี่ การตอกลายนะครับต้องละเอียดนะครับ ต้องละเอียดทุกจุดนะครับ ละเอียดนะครับต้องละเอียดอย่างนี้นะครับ สองนะครับนี่สองดูใบนะครับ สามดูลวดลายการต่อนะครับไม่ใช่ของช่างของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับ อ่า นี่นะครับ ลวดลายการต่อนะครับแล้วดูใบอันนี้คือกินน้อยจริงๆนะครับนี่ถ้า สภาพความสมบูรณ์เล่มนี้ หนึ่งร้อยเลยนะครับอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่ข้างอะไรเป็นของเดิมๆหมดนะครับฝักก็เป็นของเดิมๆนะครับนี่ลวดลายการต่อใบโลหะอะไรนะครับ นี่ก็เป็นมีดยุคต้นนะครับนี่สนิมกินนะครับนี่แบบนี้นะครับ สนิมพวก สนิมรูเข็มสนิมสนิมที่กินใบเหล็กนะครับแต่นี้ถือว่ากินน้อยนะครับเป็นมีดยุคต้นนะครับแล้วกินกินน้อยมากนะครับแต่ละเล่มที่ผมเก็บนี่นะครับเป็น มีดถ้า นับเป็น ความสวยนะครับหรือความสมบูรณ์นะครับอันนี้หนึ่งร้อยเต็มทุกเล่มนะครับ เป็นมีดที่หาชมได้ยากจริงๆนะครับยุคต้นที่เป็นสภาพสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าไม่ไม่ได้หาชมที่ไหนง่ายๆนะครับแต่ละเล่มที่ผมเอามาให้ชมนะครับ ผมมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับผมมีทุกยุคนะครับแล้วก็ ทุก ทุกรูปแบบนะครับหรือว่า ทุกลักษณะนะครับที่เป็นแปลกๆนะครับที่ทำออกมาน้อยนะครับ แล้วบางชิ้นนะครับไม่มีอยู่ในหนังสือนะครับ แต่ว่าผมมีนะครับ อย่างมีดพับนะครับ แบบไม้ผมก็มีนะครับมีดพับนะครับทำมาจากไม้พยุงนะครับ เพราะส่วนมาก วัสดุในการนำมาประกอบมีดของหลวงพ่อเดิมทุกชิ้นจะเป็นวัตถุมงคลหมดนะครับเป็นไม้มงคลนะครับเหล็กก็เป็น เหล็กมงคลนะครับหรือบางทีก็จะเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับ แต่ว่าถูก ล้างอาถรรพ์แล้วแล้วนะครับแล้วก็จะมาทำนะครับ อย่างฝักนะครับก็จะมันฝักกระด้ามนี่ก็จะทำมาจากไม้พยุงนะครับก็เป็น ไม้มงคลหมดนะครับ อย่างงานะครับงานี่ก็เป็น ของที่ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วหลวงพ่อเดิมปลุกเสกอีกนะครับอันนี้ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปใหญ่เลยนะครับแล้วก็ยิ่งด้ามงานี่มูลค่ายิ่งแพงนะครับหายากด้วยนะครับสำหรับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับไม่มีนะครับหลักหมื่นนะครับ สำหรับสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ หลักพันหลักหมื่นหลักร้อยนี่ไม่มีนะครับ สำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับที่สภาพสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับไม่ว่าถึงจะเป็นไม้ก็เถอะนะครับเพราะว่าไม้นี่ ที่สภาพสมบูรณ์นี่เขาก็เล่นหากัน แพงนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับทุกชิ้นนะครับ แล้วยิ่งเป็นมีด มีดปากกานะครับมีดปากกามีดสาลิกาอย่างนี้นะครับอันนั้นยิ่งมูลค่าสูงนะครับ แสนต้นๆนะครับยัน ยันราคาเป็นล้านเลยนะครับสำหรับมีดด้ามงานะครับสาลิกานะครับขนาด หนึ่งนิ้วอะไรประมาณนี้นะครับที่เขาจะนิยมพกกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ <coughs> แต่ว่าตอนนี้มีดด้ามไม้นี่เป็นอะไรที่ มันเป็นมีดที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็ สวยนะครับแล้วก็พุทธคุณสูงนะครับแล้วก็เป็นมีดที่สวยคลาสสิกจริงๆนะครับการตอกลวดลายนะครับ การทำการใช้วัสดุนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันเป็นมีดที่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาหรือเพิ่งเริ่มสะสมนะครับเนี่ยต้องเก็บเริ่มเก็บจากตรงนี้ก่อนนะครับถ้าจะขยับไปเก็บงาเลยนั้น ผมว่าจะโดนเอานะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาหรือสะสมนะครับถ้าไปเก็บอันนั้นเลยมันมูลค่าสูงนะครับถ้าโดนมามันจะเสียหายเยอะนะครับ นี่ต้องมาเก็บมีดอย่างนี้ก่อนนะครับ มีดด้ามไม้อย่างนี้นะครับเพราะว่ามีดด้ามงานั้น ไปหลักหลักแสนนะครับถึงหลักหลายๆแสนนะครับมัน ถ้าโดนมาแล้วมันจะเสียตังค์เปล่านะครับนี่ต้องมาเก็บมีดไม้อย่างนี้ก่อนนะครับทุกเล่มนี่คือ สมบูรณ์จริงๆนะครับ เนี่ยดูลักษณะโลหะนะครับเนี่ยถ้วยอะไรต้องเก่าหมดนะครับ ดูไม้ดู การตอกลวดลายดูใบดูสนิมที่กินที่ใบนะครับ มันพิจารณาได้ทุกจุดนะครับแค่สนิมนี่ก็พิจารณาได้นะครับมันเป็นก็ อีกหนึ่งจุดที่เราต้องพิจารณานะครับว่าใบนี่เก่าจริงหรือเปล่านะครับบางทีถูกถอดมานะครับถอดมาเสียบนะครับเนี่ย สันนี้ไม่ใช่จุดหลักที่ต้องดูนะครับมัน สันนี้มันไม่เกี่ยวเลยนะครับที่หลักพิจารณามีดหลวงพ่อเดิมนะครับบางคนบอกว่ามีดหลวงพ่อเดิมต้องสันหนาอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าผมมีมีดเยอะนะครับมันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับสำหรับสันนะครับแล้วก็สันปลาหมออะไรนี่ก็คนละเรื่องนะครับมันไม่เกี่ยวกันนะครับ เนี่ยมันมีดหลวงพ่อเดิมนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูสันแต่ละเล่มนะครับ อันนี้เล่มเล็กก็มีนะครับอันนี้ขนาดพกพานะครับ นี่นะครับ มัน มันแล้วแต่การที่ช่างเขาต่อนะครับมันไม่เกี่ยวนะครับว่า สันหนาหรือว่าสันปลาหมอจะเป็นมีดแท้นะครับบางคนนี่ ส่งมาให้ผมดูนะครับบอกว่า มีดหลวงพ่อเดิมนี่ต้องเป็นสันปลาหมอ อย่างเดียวใช่ไหมถึงจะแท้นี้ ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้คือกำลังเข้าใจผิดนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ที่ผมเอามาให้ดูนี่คือแท้ดูง่ายทุกเล่มนะครับไม่นี่ก็ไม่มีสันปลาหมอนะครับนี่อันนี้เป็นสันเรียบๆนะครับ นี่เห็นไหมครับไม่มีนะครับ แล้วทุกเล่มนี้เป็นมีดที่เก็บนะครับเก็บทุกเล่มนะครับไม่ได้เปิดคมนะครับเนี่ยเป็นมีดที่ไม่ได้เปิดคมมานะครับเป็นมีดที่เอาไว้บูชานะครับไซส์ขนาดนี้นะครับ ไซส์อย่างนี้ไม่มีใครพกไปนะครับถ้าพกเขาจะพกอย่างนี้นะครับนี่ นี่ พกอย่างนี้แล้วว่าเป็นมีดปากกานะครับ เหมือนที่ผมเคยมาทำให้ดูนะครับจะพกอย่างนั้นมากกว่านะครับแบบนี้จะเป็นมีดที่เอาไว้บูชานะครับหรือว่า เป็นมีดที่เอาไว้ทำน้ำมนต์นะครับหรือพกติดตัวเข้าป่านะครับหรือพกไว้ในรถนะครับ สำหรับปัจจุบันนะครับที่ผมบอกว่าพกไว้ในรถแต่ว่าพกเข้าป่านะครับจะเป็นสมัยก่อนนะครับ พกเข้าไปกันคุณไสยนะครับกัน ภูตผีปีศาจนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ คือใครทำอะไรมานี่สะท้อนกลับหมดนะครับ สำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับใครทำของใครทำอะไรไม่ดีมานะครับใครคิดไม่ดีนะครับมันสะท้อนกลับหมดนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันพิจารณาไม่ยากนะครับสำหรับ มีดยุคต้นนะครับ มีดอย่างนี้เล่นเล่นไม่ปวดหัวนะครับเนี่ยถ้ามีดอย่างนี้นะครับ คือได้ไปแล้วอุ่นใจนะครับมีดแบบนี้นะครับคือไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ นี่ได้ไปมีดอย่างนี้นี่ฝันดีเลยนะครับนอนฝันดีไม่ต้อง คิดเยอะเลยนะครับว่าแท้หรือปลอมนะครับมีดอย่างนี้คือ ถ้าคนจะปลอมนี่ปลอมยากนะครับมีดอย่างนี้แล้วปลอมปลอมห่างกับแท้นะครับ เพราะว่าเขาจะนิยมนะครับในการ ไม่ยำนะครับยำมีดก็คือเอาถอดของ ใบแท้นะครับมาใส่ทำใหม่นะครับ แล้วก็มาทำฝักทำอะไรใหม่นะครับทำด้ามทำอะไรใหม่อย่างนี้นะครับมัน ดูง่ายนะครับแล้วอีกอย่างนึงนะครับในการปลอมก็จะนิยม เอาไปจุ่มน้ำกรดนะครับให้ใบยับยับนะครับเพราะว่าถ้าคนไม่ได้ศึกษานะครับหรือว่าคนที่ไม่รู้นะครับก็จะคิดว่ามีดหลวงพ่อเดิมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ พอคิดว่าผ่านกาลเวลามาร้อยกว่าปีนะครับเก้าสิบปีนะครับ แปดสิบปีอย่างนี้นะครับ มีดต้องช้ำมีดต้องยับหมดนะครับอันนั้น ผิดนะครับอันนี้ก็คือถ้าคนคิดอย่างนี้ก็ ก็จะโดนนะครับในเส้นทางนี้อีกยาวนะครับ ก็จะโดนนะครับ ก็จะโดนอยู่เรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่เปิดรับอะไรสิ่งใหม่ๆนะครับ เราต้องคิดอย่างนี้นะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีคนเก็บกับคนใช้นะครับ คนเก็บก็คือเนี่ยมีดอย่างนี้นะครับเนี่ยมีดคนเก็บเนี่ยมีคนเก็บก็เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยมีคนเก็บ เนี่ย เนี่ยมีดคนเก็บคือมีดอย่างนี้นะครับ มีดคนใช้ก็คือมีดควานช้างอย่างนี้นะครับนะอันนั้นคือมีดใช้นะครับ มีดอย่างนี้เอาไป เอาไปเลี้ยงช้างได้ไหมล่ะครับเนี่ยแบบนี้ช้างจะกลัวไหมล่ะครับ เก้านิ้วนะครับเก้านิ้วแปดนิ้วนะครับช้างจะกลัวไหมล่ะครับอย่างนี้ ช้างกลัวควานช้างนะครับแบบนี้ช้างไม่กลัวนะครับ เขาก็เลยมีดแบบนี้เขาก็เลยไม่นิยมใช้นะครับ เขาเป็นมีดที่เอาไว้บูชานะครับเดี๋ยวไว้ทำน้ำมนต์นะครับ นี่นี่ก็เป็นมีดยกต้นนะครับ แล้วมันต้องเก่านอกเก่าในนะครับฝักอะไรต้องเก่าหมดนะครับมีดอย่างนี้นะครับไม่ใช่เก่าจุดเดียวนะครับฝักเก่านะครับ แต่ด้ามใหม่อันนี้แสดงว่าทำมาใหม่นะครับ ไม่ด้ามทำมาใหม่ก็ฝักทำมาใหม่นะครับ สองนะครับนี่ถ้าเห็นตรงนี้นะครับยัง ยังไม่แห้งนะครับยังรู้สึกเหมือนแบบเปียกๆอยู่นะครับหรือว่า ยังรู้สึกว่ายังเป็นแดงๆอยู่นะครับแสดงว่าทำข้างมาใหม่นะครับไปอุดมาใหม่แล้วน่าจะเอาอะไรลนมานะครับไฟแช็กลนนะครับ ทำให้ใบนะครับแน่นนะครับ ของผมนี่แน่นเดิมๆทุกอันนะครับผมคัดสรรมาอย่างดีทุกเล่มนะครับเพราะว่าผมเก็บของสวยและของแท้นะครับ เพราะว่า ถ้าผมไม่เก็บของแท้นะครับ อันนี้เป็นวัตถุครูบาอาจารย์นะครับ ที่ผมนับถือนะครับ มันจะเหมือนการลบหลู่นะครับ ผมไม่ทำนะครับ และทุกชิ้นที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนี่เป็นมีดที่แท้และทันหลวงพ่อเดิมทุกชิ้นนะครับ ทุกเล่มนะครับ และทุกวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเอามาเอามาทำนะครับ ทันเกจิ ท่านนั้นๆนะครับ ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ผมเอามาทำนี่ วัตถุมงคลอันไหนที่หลังจากท่านมรณภาพนะครับ ของทุกเกจินะครับ ผมไม่เอาออกมาทำนะครับ ทุกชิ้นที่ผมเอามาทำนะครับ เป็นของที่ทันหมดนะครับ ทันตอนท่านอยู่นะครับ และทันตอนท่านปลุกเสกนะครับ บางชิ้นนะครับ คือรับมาจากมือหลวงพ่อเลยนะครับแล้วมีประวัติชัดเจนนะครับ ทุกทุกเล่มนะครับ ผมมีประวัติชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ผมพูดขึ้นมาเองนะครับ แล้วบางคนที่ผมได้มานี่เขาก็เป็นคนเก่าคนแก่นะครับ ที่อยู่ในจังหวัดนะครับ แล้วยังอยู่นะครับ มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ บางคนอายุแปดสิบเก้าสิบแล้วนะครับ ผมได้มานะครับ <coughs> แล้วทางตระกูลหรือว่าต้นตระกูลหรือทางรุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับ ก็ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็น ศิษย์คนสนิทหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือว่า คนที่ชาวบ้านที่อยู่ในยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ คอยช่วยเหลือนะครับ วัดนะครับเวลามีงานอะไรก็จะมาช่วยวัดทำงานทำอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็น หลักการพิจารณานะครับ มีดยุคต้นนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ในแต่ละเล่มนะครับนี่ดูอันนี้คือมีดสวยจริงๆนะครับ ทุกเล่มนะครับนี่ผมให้ดูทุกเล่มนะครับ นี่แบบแบบนี้ครับนี่นี่อันนี้ใหญ่มากนะครับนี่สันหนามากนะครับ เห็น <coughs> ไหมครับมันไม่เป็นสันปลาหมอสักอันเลยนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ย เนี่ยสันเล็กๆก็มีนะครับ คือเขาตีตามขนาดมีดนะครับเนี่ยถ้ามีดเล็กก็สันเล็กนะครับ เพราะเขาทำให้สมดุลกันนะครับ กับ ตัวด้ามนะครับ เพราะว่าถ้าทำใบใหญ่ด้ามเล็ก มีดมันจะไม่สมดุลกันนะครับเนี่ยสังเกตนะครับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยมันต้องสมดุลกันทุกเล่มนะครับเนี่ย เนี่ยที่ผมเอามาให้ดูนี่เป็นมีดสวยยุคต้นนี่ถ้า อ่าแบบนี้คือมีดดูง่ายเลยนะครับเนี่ยถ้า ใครกำลังเนี่ยเพิ่งเริ่มศึกษานะครับ หรือว่ากำลังจะสะสมนะครับเนี่ยเอามีดพวกแบบนี้นะครับเนี่ยต้องเก็บมีดพวกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ขยับไปจับงาเลยนะครับจับไปจับได้นะครับ แต่ว่าถ้าโดนมานี่มันจะเสียหายเยอะนะครับ มีดอย่างนี้คือถ้าโดนมาก็ยัง มูลค่าไม่สูงนะครับ แต่ก็มูลค่าไม่สูงก็ไม่ได้นะครับ ก็หลักหลายหมื่นเหมือนกันนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมด้ามไม้สภาพอย่างนี้นะครับ และทุกเล่มผมได้ฝักเดิมมาทุกเล่มเลยนะครับ ฝักเดิมด้ามเดิมหมดนะครับ และเป็นมีดที่ไม่เคยใช้งานมาเลยนะครับ ไม่เคยเปิดคมมาสักเล่มเลยนะครับ ไม่ได้เปิดคมมาเลยนะครับเนี่ย นี่ เห็นไหมครับมัน <coughs> ผมมีมีดเยอะนะครับผมรู้นะครับว่า หลักการที่เขาใช้ดูกันนะครับในคนสมัยก่อนนะครับมันมันผิดนะครับ <coughs> ถ้าจะเก็บให้ถูกจริงๆต้องฟัง ฟังหลักการดูที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ แบบดูแบบโบราณนะครับแบบนั้นมันผิดนะครับเนี่ยทุกเล่มของผมนี่มันไม่มีสันปลาหมอเลยนะครับแต่ถามว่ามีไหมมันมีนะครับเนี่ย นี่อันนี้ก็เป็นสันเรียบนะครับ นี่ก็เป็นสันเรียบทุกทุกเล่มเลยนะครับมัน แต่สันปลาหมอมันก็มีนะครับแท้นะครับมันก็แท้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสันเรียบนี่ก็แท้เหมือนกันนะครับมันไม่จำเป็นนะครับต้องสันเรียบหรือว่า สันปลาหมอนะครับเราแค่ดูวิธีการผลิตวิธีกระบวนการตอกมีดนะครับวัสดุโลหะนะครับ ว่าถึงยุคหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมก็ต้องอายุร้อยกว่าปีนะครับถ้ามาโลหะสดใหม่มันเพิ่งผ่านมา เดือนนึงนี่ก็แสดงว่ามีทำเลียนแบบนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ เป็นมีดเก๊นะครับที่ทำเลียนแบบของแท้นะครับแต่มันก็ยังห่างเยอะนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับ ถ้าใครมีเยอะๆนะครับเก็บเยอะๆดูทุกวันนะครับจะรู้นะครับ แล้วผมมีเยอะนะครับไม้อย่างนี้นะครับผมมี โอ้โหถ้าด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นสวยๆแบบนี้นะครับผมมี สี่สิบห้าสิบ เล่มนะครับ สำหรับด้ามไม้นะครับไม่รวมด้ามงาแล้วมีลักษณะอื่นๆนะครับหรือวัตถุมงคลอื่นๆนะครับ ที่เป็นงาแกะประเภทงาแกะพวกนี้นะครับคือผมมีเยอะนะครับ เนี่ย ผมมี สามสิบสี่สิบ เล่มเลยนะครับสำหรับไม้อย่างเดียวนะครับไม้ยุคต้นนะครับไม่รวมยุคยุคอื่นๆนะครับและลักษณะอื่นๆนะครับ นี่ก็บ่งบอกได้นะครับว่าผมเก็บมานานนะครับแล้วก็ ต้นทุนในการเก็บนะครับสูงนะครับ แล้วทุกชิ้นที่ผมเอามาให้ดูนี่คือชัวร์นะครับ ผมผมเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมานี่ทุกชิ้นผมชัวร์ทุกชิ้นนะครับ แล้วผ่านตาผมทุกชิ้นนะครับแล้วมีดยุคต้นนี่ <coughs> ดูง่ายนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปเถียงกับใครเลยนะครับถ้าคนบอกว่า มีดยุคต้นอย่างนี้ไม่มีนะครับมันมันมีนะครับเพราะว่าก่อนจะเป็นยุคงาหรือว่า ยุคที่เขาจะทำด้ามงานะครับก็ต้องมีไม้มาก่อนนะครับ ก่อน ก่อนจะกลางก่อนจะปลายก็ต้องมีต้นมาก่อนนะครับถ้าจะไปกลางกับปลายเลยแล้วต้นหายไปไหนนี่ก็แสดงว่า เขากำลังเข้าใจผิดนะครับกำลัง หลงทางกับวัตถุมงคลอยู่นะครับกำลังหลงในการเก็บอยู่นะครับตอนนี้ก็ มันก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าใคร พร้อมที่เปิดใจรับฟังหรือว่าเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะครับหรือว่าศึกษาเรื่องใหม่ๆที่ยังไม่เคยรู้นะครับแล้ว เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมพูดมานี่คือมันไม่จำเป็นนะครับต้องมีสันปลาหมอนะครับ เนี่ยทุกเล่มของผมนี่คือแท้ทุกเล่มเนี่ยที่ผมวางอยู่เนี่ยประมาณสิบเกือบสิบเล่มนะครับมีข้างๆนี่อีกนะครับ ไม่เป็นสันปลาหมอสักเล่มเลยนะครับแล้วก็เป็นมีดแท้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามีดที่มีสันปลาหมอเป็นมีดไม่แท้นะครับแท้เหมือนกันนะครับแต่คนเขาบอกว่ามีดหลวงพ่อเดิมต้องเป็นสันปลาหมออย่างเดียวนะครับอัน อันนั้นคือเขากำลังเข้าใจผิดนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับในยุคต้นนะครับ งานช่างชิมนะครับนี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเรียงนะครับต้นกลางปลายให้ดูนะครับ ว่า งานมันต้องละเอียดนะครับนี่ นี่ซ้ายสุดนี่เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นกลางนะครับเป็นปลายนะครับ มีดยุคต้นนะครับเป็นมีดที่ยังไม่นิยมนะครับในการใช้งามาทำนะครับจนมาเข้ายุคกลางนะครับยุคกลางนี้จะเป็นมีดที่เริ่มนำงาเข้ามาทำนะครับ จนยันยุคปลายนะครับ ของทั้งสองช่างนะครับหรือว่าช่างอื่นๆด้วยนะครับก็ได้นำงานะครับเข้ามาทำนะครับได้มา รวมนะครับอยู่ในวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับในมีดยุคกลางกับมีดยุคปลายนะครับก็จะเอางาเข้ามาทำนะครับ ไม่เหมือนยุคต้นนะครับจะไม่จะไม่ค่อยพบนะครับ งานะครับที่เอามาทำนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับนี่สมบูรณ์จริงๆนะครับทุกเล่มนะครับ ผมเก็บของสวยจริงๆนะครับทุกชิ้นนะครับ ใคร ใครมีสวยกว่านี้ ผมว่าไม่มีนะครับผมพูดได้เลยนะครับที่เก็บสวยๆอย่างนี้นะครับ ใครมีสวยๆก็ ส่งมาให้ผมดูได้ครับในทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์วัตถุมงคลนะครับเพราะว่าผมชอบดูนะครับวัตถุมงคลนะครับแล้วก็ ชอบฟังเรื่องเล่านะครับ สำหรับวัตถุมงคลหรือประสบการณ์นะครับ เพราะว่าใครเก็บวัตถุมงคลอย่างนี้ต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นวัตถุที่มีวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์สูงนะครับ หรือว่าเกจิท่านอื่นๆนะครับที่ทุกท่านได้สะสมอยู่นะครับผมก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะรับฟังหรือว่าแชร์ประสบการณ์นะครับ นี่นะครับสวยจริงๆครับนี่เป็นสามร่องเลือดแล้วก็ร่องเลือดเดียวนะครับดูการต่อกระดูกงูนะครับ สวยนะครับสวยทุกยุคนะครับ สำหรับน่องสิงห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างคนไหนต่อนะครับถ้าเป็นช่างฝีมือนี่ต่อสวยทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดยุคต้นนะครับวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะทำออกมาเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับ จะได้นำวัตถุมงคลที่สวยๆนะครับแท้ดูง่ายนะครับ มีประวัติชัดเจนนะครับ มีธรรมชาติชัดเจนนะครับ ธรรมชาติสูงนะครับ เป็นมีดที่เช่าไปแล้วนะครับ อุ่นใจนะครับ ไม่ต้องไปเถียงกับใครนะครับ ว่ามีดเก๊มีดแท้นะครับ คือมีดอย่างนี้คือแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แท้ทุกตานะครับ มีดอย่างนี้นะครับ มีดยุคต้นอย่างนี้เป็นมีดที่แท้ทุกตานะครับ คือเช่าไปคือ จบนะครับ เล่มเดียวจบนะครับ อ่า นะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับวิดีโอนะครับ การพิจารณามีดยุคต้นนะครับ ลายน่องสิงนะครับ ว่ามีจุดสังเกตตรงไหนนะครับ ว่าจะเป็นมีดยุคต้นนะครับ และจุดจ่ายตังค์นะครับ ต้องดูตรงไหนนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็อีกรอบนะครับเราช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ วิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ